โรงงานบ้านสมุนไพรการันตีความปัง จัดใหญ่งานพิธีบวงสรวงพร้อมเปิดตัวพรีเซ็นเตอร์แบรนด์ไทยเฮิร์บ ถือเป็นอีกหนึ่งนักธุรกิจหญิงที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในวงการของธุรกิจ OEM รับผลิตชาสมุนไพรเพื่อสุขภาพ การสร้างแบรนด์สินค้าชาสมุนไพร ทั้งแบบชนิดแห้ง แบบซอง และผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรจากสารสกัดธรรมชาติ ที่ควบคุมการผลิตโดยแพทย์แผนไทย และภายใต้มาตรฐาน GMP สำหรับคุณเปิ้ลวลัยลักษณ์งามเมืองปัก เจ้าของโรงงานบ้านสมุนไพร ที่ล่าสุดจัดใหญ่อีกครั้งทำพิธีบวงสรวงเอาฤกษ์เอาชัย และเปิดตัวพรีเซนเตอร์แบรนด์ไทยเฮิร์บ ชารางจืด ที่ได้รับการวิจัยว่าเป็นสมุนไพรล้างพิษ อย่างคุณน้ำรพีภัทรอย่างเป็นทางการ โดยมีคุณจุ๋มชนัฏตาเจ้าของแบรนด์เข้าร่วมงาน เมื่อวันที่ 13 มีนาคมที่ผ่านมา
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะที่มาที่ไปของการจัดงานวันนี้นะคะ ที่มีทั้งพิธีบวงสรวง แล้วก็มีทั้ง การจัดกิจกรรมนะคะคอนเสิร์ตนะคะก็คือเป็นการเปิดตัวนะคะพรีเซนเตอร์แบรนด์ของเรานี่เองนะคะคือคุณน้ำพีรพัฒน์นะคะ แล้วก็เปิดตัวนะคะเจ้าของแบรนด์ไทยเฮิร์บซึ่งตอนนี้โรงงานเราผลิตไม่ทันเลยค่ะ
อืม
ดังมากแล้วก็ดังในโซเชียลคือดังมากๆเลยค่ะ ต้องบอกก่อนว่าพรีเซนเตอร์ของเรานะคะแบบ
ครับ
ทำถึงรีวิวดี
<chuckles>
แล้วก็รีวิวเข้าถึงผู้บริโภคจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ตอบโจทย์มากๆค่ะ วันนี้เราก็เลยนะคะ ถือโอกาสนะคะ จัดงานบวงสรวงใหญ่แล้วก็นะคะ จัดงานคอนเสิร์ตมาถึง 2 เวทีด้วยกันค่ะ ใหม่พัชรีแล้วก็แอนอรดีค่ะ วันนี้เลย
ต้องบอกเลยนะคะว่าชาตัวเนี้ยเหมาะกับทุกๆคนเลยเพราะว่าเป็นชาที่ช่วยในเรื่องของการล้างพิษขับล้างสารพิษอะค่ะเพราะว่าทุกคนนะคะก็คือ เราเจอสารพิษอยู่แล้วเนาะอยู่รอบตัวเราอะค่ะคือตัวเนี้ยมันก็ช่วยในเรื่องของการขับล้างสารพิษแนะนำล้างพิษปีละครั้งค่ะจะช่วยทำให้สุขภาพเราดีขึ้นค่ะอย่างตัวนี้นะคะก็มีสมุนไพรหลายตัวนะคะแต่ว่าจุดเด่นของเราก็จะมีตัวรางจืดขมิ้นชันมะขามป้อมค่ะก็คือมีสมุนไพรหลายตัวเลยทั้งล้างพิษแล้วก็ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันด้วยค่ะ อย่างตัวนี้นะคะช่วงแรกหลังทานเนี่ยคนที่ทานก็จะรู้สึกว่าเหมือนแบบจะปัสสาวะบ่อยขึ้นในช่วงแรกเพราะเหมือนว่ากระบวนการขับพิษเขาอะค่ะเวลาเขาขับออกเขาจะขับออกมาในรูปแบบของปัสสาวะและเหงื่อค่ะช่วงแรกก็ทานก็ปัสสาวะบ่อยนิดหนึ่ง แล้วก็จะค่อยๆดีขึ้นแล้วก็เราก็จะสังเกตสุขภาพร่างกายแล้วว่ามันก็จะรู้สึกว่าตัวเบาขึ้นโล่งขึ้นหรือใครที่มีอาการสมองตื้อมึนงงมือเท้าชาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะค่อยๆดีขึ้นหลังจากทานไปประมาณสัก7-14วันค่ะเราต้องบอกเลยว่าพี่น้ำหนึ่งก็คือเป็นชาวเกษตรกรด้วยนะคะแล้วก็ตรงกับ character ของสินค้าของเราเพราะว่าอย่างการล้างสารพิษอะค่ะก็คือนอกจากจะเหมาะกับบุคคลทั่วไปแล้วแต่ว่าคนที่แบบเหมาะสุดๆเลยก็คือชาวเกษตรกรที่ต้องเจอกับสารเคมีเป็นประจำใช่ค่ะก็เลยเลือกพี่น้ำค่ะ
ครับ ได้ทดลองใช้ก่อนครับก็คือนอกจากเกษตรกรแล้วก็คือผมจริงๆแล้วก็สายปาร์ตี้นะสายดื่มนะคือมันเหมาะอยู่แล้วคือเราเองอยากจะรักษาสุขภาพตัวเองให้อยู่กับคนที่เรารักนานๆได้ทำงานนานๆพอได้ทดลองแล้วรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของสุขภาพของเราแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเหมือน
อา
ที่เลือกเรามาให้สวมร่างทองด้วย ก็คือต้องขอขอบคุณที่แบบว่าที่เลือกผมนะเพราะว่าจริงๆแล้วเราเองนอกจากที่จะ ได้ใช้แล้วเห็นผลแล้วก็ถือว่าเราเหมือนเป็นตัวแทนอีกหนึ่งคนที่ให้คนอื่นๆสุขภาพดีตามเราไปด้วยครับ ก็คือจริงๆแล้วเป็นความตั้งใจของทางแบรนด์ครับคือ1ปีล้างสารพิษสัก1ครั้งเพื่อสุขภาพร่างกายที่ดีของเราก็เหมือนตัวเราเองใช้ชีวิต ร่างกายมันก็เหมือนเครื่องยนต์น่ะที่จะต้องทำงานหนักแล้วก็บางครั้งมันต้องรับมลภาวะต่างๆตลอดทั้งปีเรามาล้างสารพิษสักปีปีละครั้งเพื่อร่างกายเราจะได้ดำเนินต่อไปอย่างแข็งแรง
ก็ต้องบอกเลยว่าคือมาตรฐานของการผลิตของที่เนี่ยคือแน่นมากค่ะแล้วก็คือมีแพทย์แผนไทยค่ะที่เป็นคนคิดสูตรและไม่พอก็คือยังดูแลการผลิตทุกขั้นตอนทุกกระบวนการผลิตเลยก็คือมีแพทย์แผนไทยอยู่ตลอดเลยค่ะแล้วก็ โรงงานที่ได้รับมาตรฐานแล้วก็งานไวมากเลยค่ะ <chuckles>
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นโรงงานที่ได้รับมาตรฐาน
<chuckles>
GHP ค่ะตอนนี้ก็คือยาวนานมาประมาณ5ปีแล้วค่ะซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วการทำสมุนไพรจะไม่ค่อยนิยมนำมาใช้โรงงานเราก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้ค่ะที่ดึงในส่วนของมาตรฐาน GHP เข้ามามาตรฐานค่อนข้างสากลค่ะบอกเลยว่ากระบวนการในการผลิตค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมลูกค้าคนไหนที่ได้ทานนะคะต้องบอกก่อนเลยว่าคุณได้สินค้าคุณภาพออกไปแน่นอนค่ะอุ้ย support ในส่วนของกระบวนการผลิตแล้วก็ในส่วนของคุณหมอแพทย์แผนไทยนะคะที่ดูแลคิดค้นสูตรนะคะแล้วก็ support ในส่วนของการด้วยตลาดที่เป็นสายออนไลน์อันนี้คือโจทย์ที่ค่อนข้างจะยากนิดนึงพี่จุ๋มสั่งวันนี้พรุ่งนี้ต้องส่ง เรื่องนี้สำคัญมากค่ะสั่งวันนี้พรุ่งนี้ต้องส่งเพราะว่าเราทำในส่วนของการทำธุรกิจออนไลน์ต้องเร็วและไวนะคะแล้วที่สำคัญของที่นี่นะคะไม่ผลิตสินค้าซ้ำแบรนด์หรือซ้ำสูตรเพราะว่าเราต้องการให้แบรนด์แต่ละแบรนด์โตอยู่ในตลาดต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าน้องก็โตแบบชนิดที่โรงงานผลิตไม่ทันเลยค่ะ
สามารถค้นหาได้เลยนะคะพิมพ์ว่าชาสมุนไพรไทยเฮิร์บนะคะหรือว่าชารางจืดไทยเฮิร์บก็ได้ค่ะทั้งช่องทาง TikTok Facebook ค่ะ
ครับผมก็อยากให้ทุกคนสุขภาพดีนะครับจริงๆแล้วทุกๆอาชีพได้รับมลพิษแล้วก็สารพิษต่างๆนะครับอยู่ทุกวันอยู่แล้วอยากให้ทุกคนมาล้างสารพิษกันปีละครั้งครับกับแบรนด์สมุนไพรไทยเฮิร์บครับ
เมตานิวครบสดทุกข่าว